เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่ากำลังขี่จักรยาน ทำนายว่าจะต้องเดินทางไกลหรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัย หรือในเรื่องของหน้าที่การงานที่ทำ พูดได้ว่าในช่วงนี้คงต้องอาศัยการปรับตัวกันสักพักใหญ่ๆ ในระยะนี้ดวงคุณมีโอกาสต้องเดินทางไกลไปในที่ต่างๆ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะคุณจะได้พบปะผู้คนมากขึ้น จนเกิดมิตรภาพที่ดีในระหว่างทาง ความรักคนโสดอีกไม่นานเตรียมเฮได้เลย เพราะคุณจะได้พบเจอเนื้อคู่ที่ถูกใจที่อยู่ไกลอย่างแน่นอน ส่วนคนมีคู่ให้ระวังเรื่องมือที่สามที่จะเข้ามาสร้างปัญหา แต่คุณจะมีความหนักแน่นพอ ดังนั้นสิ่งที่ควรทำคือต้องลดความหึงหวงลง และให้อภัยและฟังกันให้มาก ไม่อย่างนั้นมันจะทำให้ชีวิตคู่ของคุณพังลงได้ การเงินด้านการเงินถือว่าดีพอใช้ พอมีโชคมีลาภอยู่บ้าง เพศตรงข้ามจะนำโชคมาให้ แต่ในระยะนี้ให้ระวังเรื่องการขึ้นลงขึ้นศาล ส่วนด้านการงานไปได้เรื่อยๆ ไม่มีอะไรติดขัดให้น่ากังวลใจสักเท่าไหร่ แต่อาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายตำแหน่ง การงานที่ทำหากคุณตั้งใจทำมันอย่างเต็มความสามารถ ผลลัพธ์ที่ได้บอกเลยว่ามันดีเกินคาดอย่างแน่นอน ใครที่ทำธุรกิจใดๆจะได้กำไรจากการลงทุน เลขมงคลให้โชค ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด และ ห้าหกเจ็ด ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ